โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับ คลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนๆรับเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีเว็บไซต์แจกเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งเครดิตฟรีตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปเล่นเกมนะครับ ภายในเว็บไซต์ หากมียอดตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปสามารถสั่งถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่จำกัดจำนวนเนาะ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ สามารถรับชมวิธีการในการรับเครดิตฟรีตรงนี้ได้นะ สำหรับเครดิตฟรีตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการฝากเงินเข้ามา หนึ่ง บาทนะครับ ถึงจะสามารถเอาเครดิตฟรีตรงนี้เนี่ยไปเล่นเกมได้นะใครที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์เว็บไซต์ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆสามารถที่จะจิ้มไปที่ โพสต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ลองสมัครไปเล่นกันดูได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการในการสมัครสมาชิกก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกเบอร์มือถือนะครับ จากนั้นก็กรอกชื่อนะครับ บัญชีธนาคาร หมายเลขบัญชีธนาคารประมาณนี้เนาะ ก็หลังจากกรอกครบถ้วนเนี่ยก็ให้ทำการกดยืนยันนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้ ซึ่งนะครับสำหรับคนไหนที่สมัครเข้ามาผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับโบนัสเครดิตฟรี สี่สิบเก้า บาทตรงช่องนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่โบนัสไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนทำการแอดไลน์นะครับ ไปสอบถามพูดคุยกับทางแอดมินได้เลยนะครับ ก็สำหรับเว็บนี้จะมี ไลน์ แอดมินอยู่ตรงด้านล่างที่เป็นรูปเหรียญสีเหลืองๆนะครับ ฝากเงินไม่เข้าถอนเงินไม่ออก สามารถที่จะติดต่อกับทางแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าใครที่ได้รับเครดิตฟรีเข้ามาแล้วนะครับ สี่สิบเก้า บาท ก็ให้เพื่อนไปทำการฝากเงินเข้ามา หนึ่ง บาทก่อนนะครับ โดยวิธีการนะครับในการฝากเงินก็กดไปที่ฝากเงินด้านล่างซ้ายตรงนี้เลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาก็ให้เพื่อนทำการกดไปที่คำว่าคัดลอกบัญชีนะครับ หลังจากนั้นทำการโอนเงินไปยังบัญชีที่คัดลอกเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง บาทนะครับ รอ สามถึงห้า นาที ยอดเงินเครดิตในเว็บไซต์เนี่ยมันจะปรับเข้ามาให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่รอนานเกิน ห้า นาที สิบ นาที ยอดเงินไม่ปรับเข้านะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือให้เราไปทำการติดต่อกับแอดมินทาง ไลน์ นะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ก็ทักไปบอกแอดมินได้นะครับ แอดมินเขาก็จะปรับยอดเงินให้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฝากเข้ามาหนึ่งบาทแล้วนะครับ เงินหนึ่งบาทก็จะมาอยู่ในช่องเครดิตตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำการแลกโบนัสทางด้านขวามือให้มันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ โดยการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ไปที่เมนูแลกโบนัส หลังจากกดเข้ามาให้เพื่อนทำการกรอกจำนวน สี่สิบเก้า ที่ช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันการแลกแต้มได้เลยนะครับ หลังจากกดยืนยันการแลกแต้มนะครับ ยอดโบนัส สี่สิบเก้า ตรงนี้จะหายไปนะครับ รอประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ยอดโบนัสก็จะย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะกด refresh ตรงนี้ หรือว่าจะ refresh หน้าเว็บก็ได้นะครับ ถ้าเกิดยอดมันเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยมีเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทนะครับ รวมกับเงิน หนึ่ง บาทที่เพื่อนๆฝากเข้ามาด้วยเนาะ หลังจากได้ ห้าสิบ แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วเข้าไปนะครับ เล่นหมวดสล็อตนะครับ สำหรับเครดิตฟรีจะเล่นได้เฉพาะสล็อตเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดอยากจะเล่นเป็นอันอื่นก็ต้องลองติดต่อสอบถามกับทางแอดมินเขาดูนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำเป็นสล็อตเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ถอนเงินนะครับ ถ้าเกิดเอาไปเล่นอันอื่นเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่เล่นแล้วมีเงินมากกว่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็สามารถมาสั่งถอนเงินนะครับ ในหมวดถอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เพื่อนทำการกดเข้ามา โดยในส่วนของการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ถ้าใครเกิน หนึ่งร้อย แล้วก็เข้ามากรอกยอดที่จะถอนเนาะ แล้วก็กดยืนยันการถอนเงินนะครับ การถอนเงินในแต่ละครั้งจะต้องเว้นระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีเนาะ ซึ่งยอดเงินนะครับ ก็จะเข้าไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ตรงนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับ สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะ ใครที่สนใจอยากจะหาเงินฟรีจากเงินลงทุน หนึ่ง บาทก็ลองสมัครไปเล่นตามกันดูได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะ สำหรับเว็บแจกเครดิตฟรี ห้าสิบ บาทเว็บนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยเล่นนะครับ แล้วเป็นสายเสี่ยงดวงเนี่ย สนใจลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ทำได้ไม่ได้อะไรยังไงสามารถคอมเมนต์สอบถามได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ